คนรักคนต่อไปของคุณจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่ และความรักครั้งต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ เขาคนนั้นของคุณจะยอมยุติความสัมพันธ์ไหม จะเลิกมาวุ่นวายกับคุณ แล้วก็ยอมปล่อยคุณหรือเปล่า และคนใหม่ของคุณ จะใช่เนื้อคู่ของคุณไหม จะใช่คนที่คุณจะรักเขาได้หรือเปล่า ใครที่กำลังอยากรู้เรื่องนี้ คลิปนี้เป็นของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณค่ะ แล้วเรามาดูพลังงานกัน ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานก่อน Nine of Cups 9ถ้วยค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Death The Death เป็นไพ่ของการสิ้นสุดนะ ยุติสิ้นสุดนะ The Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา หรืออ้อมกอดโชคชะตานั่นเองนะคะ Eight of Swords 8ดาบค่ะ ชาวราศีธาตุลม เมถุนตุลกุม The Moon ความเศร้าเสียใจ ความคิดกังวลนะคะ ความทุกข์ที่ออกมาจากมันไม่ได้สักที Two of Swords 2ดาบ การลังเล การตัดสินใจ ไม่แน่ใจ รอความแน่ใจ Five of Cups 5ถ้วย และชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ขึ้นมาชัดเจนมากนะคะ Ten of Pentacles ค่ะ ชาวราศีธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะ น่าจะครบไหมยังขาดราศีธาตุไฟใช่ไหมคะ Six of Pentacles ค่ะ 6เหรียญ 6เหรียญเป็นไพ่ของการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะ การ เป็นสิ่งที่ขาดไปสิ่งที่หายไป Six of Cups Six of Cups นั้นเป็นการกลับมาของคนรักเก่านะคะ หรือความผูกพันเดิมๆ ความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเนาะ แล้วก็ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่ King of Swords ค่ะ โอเคไปดูพลังงานนี้กันนะคะ ก็สำหรับ คนที่ คุณต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือยังไม่กล้าเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่ว่ามีใครเข้ามาแล้วล่ะพูดจาคบหาดูใจกันแล้ว หรือว่าพูดคุยกันแล้วนะคุยกันแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ ไพ่บอกมาว่าอย่างนี้ Nine of Cups เป็นความพอใจในเรื่องของความรัก ความพึงพอใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพียงแต่คนนั้นยังไม่แน่ใจ ซึ่งหมายถึงคนใหม่ของคุณนะ คุณมีความพอใจซึ่งกันและกัน พอใจกับสถานภาพหรือพอใจกับการพูดคุยกับเขานะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณยังมีความลังเลอยู่สองดาบ คุณยังไม่แน่ใจ ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังไม่กล้าตัดสินใจ กับความรักเก่าที่เคยจบไปแล้ว กับคนรักคนเก่านะคะ ที่วนลูปรักๆเลิกๆนะ รักๆเลิกๆ The Death นะคะรักๆเลิกๆแล้วก็ห้าถ้วยคุณผิดหวังเสียใจมาแล้วในความสัมพันธ์ ปัจจุบันเนี่ย คุณผิดหวังคุณเสียใจค่ะ แต่เขาก็มักจะวนกลับมาทุกครั้งเลย เวลาที่เขาวนกลับมานะเขาทำร้ายคุณแล้วเขาจากคุณไปแล้วเขาก็จะวนกลับมา จะทำให้คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไง อย่างเช่นตอนนี้แปดดาบ คุณกังวลค่ะ และคุณก็รู้สึกเศร้าใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น มีความรู้สึกว่าคุณกลัวว่าคุณจะออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ คืออยากจะให้มันเป็นยังไงก็เป็นไปสักอย่าง คือถ้าจะดีกว่านี้ก็ดีเลย อย่าทำร้ายคุณอีก แต่ถ้าจะเป็นอย่างเดิมก็ช่วยให้จบไป นี่คือความรู้สึกของคุณนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เขาเป็นคิงถือดาบ คนที่เป็นคิงถือดาบเต็มไปด้วยอีโก้ค่ะ อัตตาอีโก้ คิงถือดาบคือความไม่ยอม ความดื้อดึงเอาแต่ใจ มีเหตุผลเยอะๆมากมาย หรือความเงียบเฉยนิ่งเงียบ ไม่พูดอะไร ไม่แสดงออกอะไร แล้วก็ทำตามใจตัวเองอย่างเดียว ไม่รับฟังใคร เพราะเขาถือดาบอยู่นะ ซึ่งเขาเป็นแบบนั้น จึงทำให้คุณไม่สามารถที่จะเคลียร์ในความสัมพันธ์นี้ให้มันดีได้เลย คือพยายามแล้วที่จะปรับความเข้าใจก็ไม่ได้ หลายครั้งที่วนกลับมานะคะ ก็มีค่าเท่าเดิมเหมือนกัน วิ่งวิ่งเข้าวิ่งออก ความสัมพันธ์เป็นวนลูปอย่างนั้นนะ The Death พอจบใช่ไหมจบก็วนกลับมาใหม่ พออยู่ก็ทำให้ทุกข์ใจเศร้าใจ พอไม่รู้จะเอายังไง ก็ทำให้เราไม่รู้จะวางตัวยังไงเหมือนกัน เขาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลในชีวิตคุณมากนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากเลยนะไพ่บอกมาว่าคุณมี Ten of Pentacles นะคะ10เหรียญ10เหรียญคือไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ของความพร้อมความสมบูรณ์ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles นะไพ่ใบนี้คือ6เหรียญ6เหรียญคือการเติมเต็มซึ่งกันและกัน การชดเชยในสิ่งที่ขาดหาย การให้นะ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การเป็นผู้ให้ นี่คือไพ่ใบนี้นะคะ และ Six of Cups นะคะ ความผูกพัน มันหมายถึงไพ่คนรักเก่าได้ด้วย และหมายถึงการผูกพันจากอดีตชาติได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าหากว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่ตอนนี้ เป็นคนที่คุณคุยแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าคุณมั่นใจในตัวเขา อบอุ่น ดูอบอุ่น ดูปลอดภัย แล้วเขาก็แบ่งปันอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับคุณอาจจะมาคอย support ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ โดยเฉพาะการ support เรื่องความรู้สึกนะคะ ตรงนี้จะดีมาก ๆ ตรงนี้จะดีมาก ๆ หรือบางคนนะคะ หรือบางคู่นะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่าที่นานมาก ๆ แล้ววนกลับมาอีกครั้งแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะ ในแนวโน้มของไพ่นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนใหม่สูงมากเลยนะ สูงมากๆเลยค่ะ เพราะความสัมพันธ์กับคนเก่านั้นมันเหลือแค่คิงถือดาบเท่านั้นเอง เหลือแต่ดาบที่เขาถือคือการไม่ยอมนะคะ คือการไม่ยอมยังไม่พร้อมที่จะปล่อยเราไปประมาณนี้นะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เป็น Four of Swords นะคะสี่ดาบการที่คุณไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ Two of Cup ค่ะTwo of Cup นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะโอ้เป็นไพ่ที่ขึ้นดีมากนะ ในดูความสัมพันธ์ต่อมาของคุณนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนเป็น Four of Swords สี่ดาบ คือคุณได้แต่นิ่ง คือพยายามไม่ขยับอะไรเยอะ ไม่กล้าขยับในความสัมพันธ์มาก ไม่กล้าให้ใครรู้ด้วย แล้วก็ยังไม่แน่ใจ คือไม่กล้าทำอะไรตอนนี้ ทั้งที่คุณมีใจนะ Two of Cup ค่ะ เป็นไพ่คู่รักนะคะ Two of Cup นะกับ Six of Cup นะคะ เมื่อเกิดขึ้นมาพร้อมกัน เป็นไพ่คนที่เคยรักเคยผูกพันกันมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Pentacles ค่ะ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่ามากกว่าตอนที่คุณคบกับคนนี้นะ คุณกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ แล้วคุณก็ได้ไพ่พิเศษมาหนึ่งใบนะคะ ชื่อว่าไพ่ Crystal Wave นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นคลื่นของคริสตัล เป็นช่วงเวลาของความสุข คุณกำลังได้รับอะไรดีๆ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่พิเศษที่นอกเหนือจากไพ่ยิปซี78ใบ จับได้ด้วยล่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ได้คลิปนี้นะหรือใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ชีวิตใหม่ของคุณเป็นชีวิตที่ดีมากๆ ความรักที่ดีค่ะสองถ้วยนะ ต่างคนต่างรักกัน เป็นไปด้วยความมั่งคั่งนะคะ ความผูกพันด้วย แล้วก็ความรักที่มั่นคงต่อกันด้วยนะคะ เติมเต็มซึ่งกันและกัน ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ คนรักคนต่อไปของคุณเป็นคนใหม่ค่ะ และความรักครั้งต่อไปของคุณมันดีกว่าที่ผ่านมา รวมไปถึงจะมาชดเชยในสิ่งที่คุณเคยบาดเจ็บผิดหวังและเสียเปรียบ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ
บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ ให้เราก้าวเดินไป ในวันดีหรือวันร้ายโชคชะตายังอยู่ใกล้ที่มองเห็นในเส้นสายคือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง